ทำอาชีพเป็นบาริสต้าอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น latte art ครับผม
มีแนวเฉพาะไหม
จะเป็นแนวที่แบบวาดรูปคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
รูปคนเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือกาแฟ
กาแฟครับ
โอ้โหเหมือนมาก
โอ้เหมือนไป
เขาไม่ได้มานั่งกินกาแฟด้วยเหรอ
ไม่เคยใช่น้อยน้อยน้อยครั้งมากที่จะมี
อ๋อ
คือเขาไม่ได้ดื่มกาแฟเหรอ
ไม่ดื่มฮะส่วนมากไม่ค่อยมีใครซีเรียสเรื่องการมาดื่มกาแฟแต่แค่อยากได้รูปอย่างเดียว
อ๋อโอเค
กาแฟอร่อยเปล่า
ต้องชิมดูครับ
ต้องมีเรื่องแล้วล่ะโอ้ คิดว่าต้องมีเรื่องแล้วล่ะจบศิลปะมาแหละครับ
ไม่ได้จบฮะผมเรียนมาแค่ระดับมัธยมเองฮะ แต่ก็ชอบวาดรูปมาตลอด
แล้วทำไมถึงได้มาทางศิลปะล่ะครับ
จุดเริ่มต้นมันคือการ คิดสนุกกับเพื่อนนะฮะคือแบบขอเขาวาด
ขอ
ขอจากร้านขออุปกรณ์มาลองวาดเล่นอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
แรกๆเป็นไงฮะ
แรกๆก็ไม่ค่อยเป็นรูปอะไรฮะก็เหมือนวาดเล่นอย่างเงี้ยฮะจะเป็นแค่ลายเส้นปกติใช่
ครับ
ก็คือวาดเล่นมาตลอดอย่างเงี้ยฮะ
แล้วจุดไหนมันถึงคิดว่าเราจะเอาดีทางเนี้ย
คือเราเริ่มวาดแล้วเราเริ่มสนุก เราเริ่มใช้สมาธิกับงานตัวเนี้ยดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยทำมาเรื่อยๆตลอดหลายปีฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็จริงๆถ้าฝึกฝนมาก็ประมาณ 5-6 ปีแล้วฮะ
โอ้
แล้วรายได้จากการเป็น latte art เนี่ยสามารถดูแลครอบครัวได้ไหมครับ
ในช่วงที่ตกงานก่อนที่จะมาทำที่กรุงเทพเนี่ยคือช่วยได้ส่วนหนึ่งฮะ ช่วยให้สามารถมีรายจ่าย ไปวันต่อวัน
ครับ
ถามได้ไหมครับว่าวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่
วันหนึ่งแล้วแต่ถ้าเป็นแบบดีๆเลยก็3แก้ว3แก้วก็900 บาท แต่ลูกค้าบางคนถ้าชอบจริงๆเขาก็จะให้มากกว่านั้น
อ๋อ
โดยการส่วนตัวฮะ
Process มันเป็นไงครับคือเราไปที่ร้านแล้วเราก็คิดว่าเราอยากจะได้หน้าใคร
ใช่
แล้วเรานั่งดูเลยเหรอหรือว่ายังไงครับ
ไม่ฮะส่วนมากลูกค้าที่สนใจก็จะส่งรูปทักมาในข้อความ Facebook ฮะแล้ว
ครับ
ฮะ
ก็ส่งรูปมาเราวาดให้ส่งรูปให้เขาแค่นั้นครับ
อ้าว วาดบนฟองนมแล้วถ่ายรูปอะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเขาไม่ได้มานั่งกินกาแฟด้วยเหรอ
ไม่เคยไม่ค่อยมี
อ้าวเหรอ
อ้าว
ฮะใช่น้อยน้อยน้อยครั้งมากที่จะมี
อ๋อ
คือเขาไม่ได้ดื่มกาแฟเหรอ
ไม่ดื่มฮะส่วนมากไม่ค่อยมีใครซีเรียสเรื่องการมาดื่มกาแฟแต่แค่อยากได้รูปอย่างเดียว
อ๋อโอเคเพจหรือว่ามีถ้าคนอยากติดต่อไปดูงานได้
ตอนนี้ก็จะเป็น Facebook ฮะแล้วก็ตอนนี้จะเป็นเพิ่งเริ่มทำเพจร้านที่มาทำกับรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยฮะก็เพิ่งจะเริ่มตั้งเพจกัน
ครับผม ฝากได้เลยครับชื่อเพจว่า
ตอนนี้เพจก็จะเป็น Art Next Door Exhibit Cafe ครับ
อ๋อก็ทำเครื่องทำนมมาก่อน
ท่านผู้การครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือวันนี้จะมีกรรมการหนึ่งท่านที่น้องวาด latte art ให้
อืม
3ท่านเป็นใครดีครับ พี่โก
ครับ
นี่คืออะไร
หนูไงหนูอยากได้มั้ง
เดี๋ยวผมก็ยกนะ
แต่พี่โกเร็วกว่า
เอ้า
พี่โกครับ
เดี๋ยว
ครับ
ไม่มีเกมอะไรแบบชิงอะไรเลยยกมือก่อน
น้องอยากได้พี่
โธ่พี่ถ้าหนูไม่ได้กาแฟแก้วนี้หนูจะทิ่มหูแตกเลยนะ
ทำไมจะร้องไห้จะร้องไห้
เดี๋ยว เขาตัดพ้อนะ
หนูจะประกาศทิ่มหูตัวเองนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเขาตัดพ้อนะ
อ่า
เคยเห็นเวลาเขาตัดพ้อไหม
อ่า
เวลาเขาอ้อนน่ะยอมก็เถอะยอมก็เถอะตู่ครับต้องถ่ายรูปใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
คือเขาจะจับภาพเราเป็น character
ครับ ใกล้กว่านั้นไหมฮะ
รูปนี้ได้แล้ว
อืม
ตู่เชิญครับ ตู่เชิญเลยครับ
ผมครับ
ตอนนี้ไล่ลมก่อนครับ นี่คือการตีฟองนมตรงนี้สำคัญมากนะครับ
อยากให้ฟองเยอะฮะแล้วก็เนียน
อ๋อตีฟองให้เนียน
อ๋อมันต้องเนียนใช่ไหมครับ
ต้องเนียนครับ เอาละครับ นี่วนให้กาแฟกับนมเข้ากันนะครับ แล้วก็เริ่ม ช้อนตัวฟองนมที่เป็นครีมครีมครับมาอยู่ส่วนบนของกาแฟครับ นี่เกือบล้นเลยนะครับเกือบล้นแก้วเลยครับ
พี่ตู่ครับ
ครับ
ถ่ายรูปให้หนูไหมหนูไม่ชอบรูปเมื่อกี้
นี่คือลูกค้ามาขอเปลี่ยนรูปครับ
อ๋อเปลี่ยนรูป
ตู่มีลูกค้าแบบอย่างนี้เยอะไหมฮะ ที่มีการเปลี่ยนใจไม่ค่อยมีนะฮะ
ไม่ค่อยมีครับ ไม่มีครับ
ครับ
ไม่มีอันนี้คือเป็นท่านแรกเลย
ครับ
ก็เหมือนเดิมนะฮะ
มีรอยยิ้ม
อ๋อ
มีรอยยิ้ม
เมื่อกี้หน้ามันไม่ยิ้มอ่ะ
นี่เริ่มจากตานะครับส่วนคิ้วส่วนตา
เสร็จแล้วเหรอฮะเนี่ย
ยัง
ยัง หน้าคนอะไรจะไวขนาดนั้นพี่หอยตายแล้ว
มีไม้จิ้มฟันปกติไหมครับ
ครับ ปกติเลยครับ
ปกติ นี่คือใช้ไม้จิ้มฟันต่างผู้กันนะครับ
ครับ
ใช้ไหมขัดฟันได้ไหมถ้าไม่มีไม้จิ้มฟัน
ไม่ได้ฮะ
เวลาที่วาดภาพเนี่ยต้องการสมาธิมากไหมครับคือกรรมการชวนคุยได้ไหม
มะ ชวนคุยได้ครับ
แต่ระหว่างชวนคุยกับไม่ชวนอะไรดีกว่า
ไม่ชวนก็ได้ครับ
โอเคเราคุยกันเองเราคุยกันเอง
เออ ก็จบนะ
จบครับ
ถ้าสงสัยจริงๆค่อยถามเขา
จ้ะ
เวลาในการวาดครับถ้าเวลาจริงนะครับ real time ก็คือประมาณ15นาที
อืม
แต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็จะเห็นขั้นตอนที่มีการลดทอนไปบ้าง เพื่อความกระชับครับ งานที่ตู่ทำเนี่ยเป็นงานอีกแบบหนึ่งครับเป็นงานศิลปะ
ใช่
ที่วาดบนฟองนมที่อยู่บนกาแฟ
ครับ
ผมว่าราคาที่เขาตั้งครับ200 300มัน
ถูกนะ
มูลค่ามันเกินนะเพราะมันคืองานศิลปะ
จริงครับ
เฮ้ยตาก็ได้เลยนะน่ะ
นี่คิ้วก็ตาได้แล้วครับ
เออตาได้นะพี่
ใช่เขาเป็นคนวาดตาเหมือน
เอ้ยใช่เลยอ่ะตาใช่มาก
จมูกนี่
จมูกก็ใช่
จมูกใช่เลยอ่ะ
เนี่ยแค่นี้ก็ใช่แล้วแหละ
ใช่ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับใคร
เออ
ถ้ามีคนขอให้ตู่วาดงานประมาณนี้ครับ
ครับ
ราคาคือ300ไหม
300ครับ
300 บาทนะครับ
โอ้โหถูกนะ เอาจริง มันเป็นอย่างที่พี่ตุ๊บบอกครับว่า มันคืองานศิลปะเลยพี่
แต่เป็นงานศิลปะที่จะมีโมเมนต์อยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะ คือ
แค่
สักครู่หนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนรูปไปฮะตามฟองนม นี่เหมือนมากนะ
ใช่เลย ใช่เลย อันนี้ใช่มากท่ายิ้มนี่เหมือนเลย อมยิ้มเหมือนนะ
มาแล้วครับโครงหน้าครับ นี่คือทำแข่งกับเวลาด้วยนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ฟองนมเนี่ยเขาจะมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดอยู่ช่วงเดียวครับ
ครับ
แล้วเขาก็จะเริ่มค่อยๆแตกสลายไปครับ พี่โก้เหมือนมาก
แล้วสมมติเจ้าของรูปปุ๊บถ่ายรูปเสร็จแล้วไปเอาที่ร้านได้ไหม
ก็มาถ่ายรูปที่ร้านได้ฮะ แต่เอาไปไม่ได้เอาไปได้แค่รูปฮะ
อ๋อถ้าพี่มากินที่ร้านได้ครับ
กินได้นะ กาแฟอร่อยเปล่า
ต้องชิมดูครับ
เออ ต้องมีเรื่องแล้วล่ะโอ้ คิดว่าต้องมีเรื่องแล้วล่ะ
ประมาณนี้ครับพี่ซุป
เสร็จแล้วครับ รบกวนช่วยหันไปฝั่งนั้นครับเดี๋ยวให้กล้องจับภาพครับและนี่คือ latte art ลายหน้าของพี่โก๊ะครับ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ก็
ตู่ครับรบกวนยืนข้างพี่โก๊ะ ท่านผู้การครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับโจทย์เนี่ยครับเราท้าทายตู่ให้สร้างสรรค์ latte art ขนาดใหญ่ที่สุดในชีวิต และตู่ทำภารกิจนี้เสร็จสิ้นแล้วครับทีมงานครับขอชมภาพครับ นี่คือเตรียมเครื่องก่อนนะครับ ขั้นตอนพื้นฐานเลยเนาะต้องเตรียมฟองนมให้ดีเนาะ
ใช่ครับใช่ครับต้องมันขึ้นอยู่ที่ฟองนมเยอะมากครับ
แต่จริงนะถ้าอย่างที่ตู่บอกถ้าตีไม่เนียนมันก็ละลายเร็วเนาะ
ใช่ครับใช่
นี่คือ ชาม latte art ครับ
โอ้โห
ความยากของการทำขนาดใหญ่คือยังไงครับ
ใส่ฟองนมเยอะ
ปริมาณความกว้างของภาชนะฮะแล้วก็
มันวาดใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่เราต้องกะปริมาณของฟองนมกับน้ำให้พอดิบพอดีกันฮะ
เราจะเริ่มจากคิ้วกับตาก่อนเนาะ
ใช่ผมจะขึ้นจากโครงหน้าก่อน
วาดคนเนาะ
คน
อุ๊ย พี่ว่าพี่รู้แล้ว ผมรู้เลยนะผมจำตาเขาได้อะ
ชนาทิพย์สงกระสิน
กัปตันเจชนาทิพย์ครับ โอ้โห นี่คือยากสุดไหม
ยากสุดและครั้งแรกที่เคยวาดบนชามเลยฮะ
นี่คือชามใหญ่มากครับ
อ่า
ชามนี้ต้องใช้กาแฟเยอะ
ใช้กาแฟเยอะฟองเยอะใช่ครับ
ฟองนมเยอะ แล้วต้องทำสู้กับฟองนมคือเขาจะสลายตัวนะครับ
ต้องเร่งกับเวลาที่สุดฮะ
ครับ
เวลามีผลกับนมมาก
ทำไมเลือกรูปกัปตันเจครับ
จริงๆก็เชียร์บอลไทยอยู่ฮะก็เลยคิดว่า
ครับ
เราวาด คนไทยดีกว่า
เวลาที่เราวาดครับความรู้สึกที่สื่อลงไปในงานของเราคืออะไรครับ
ความตั้งใจมากกว่าครับเป็นความตั้งใจมีสมาธิแล้วก็ จดจ่อกับสิ่งที่ทำแบบเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดนะฮะ
ถือเป็นการฉลองชัยให้กับแชมป์ระดับอาเซียนของเรานะครับ
ครับ
กัปตันเจครับ ถูกครับที่กลางเวทีเลยครับท่านคณะกรรมการครับผู้ชายคนนี้ผ่านเรื่องราวในชีวิตมากมายครับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเขาคือแม่และลูกวันนี้เขาค้นพบว่าความสามารถที่เขามีสามารถทำให้เขามั่นคงในอาชีพได้วันนี้เราได้รู้จักกับตู่ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ตู่ครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของตู่ เรื่องราวความสามารถเรื่องราวความฝันให้บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดทราบแล้วพี่ๆยามาฮ่าเขาภูมิใจในตู่มากนะครับเรื่องรถจักรยานยนต์ไม่ใช่ปัญหาครับทางยามาฮ่าเตรียมสิ่งนี้ให้กับตู่ครับรบกวนให้มองด้านนั้นครับ เอามือปิดตาไว้ก่อนครับ ทีมงานครับขอความฝันของตู่จากยามาฮ่าฟินครับ
โห
ว้าว
ตู่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หันมามองได้แล้วครับ นี่คือความฝันที่พี่ๆยามาฮ่ามอบให้ตู่ครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟินครับกล้าที่จะไปกล้าที่จะเป็นกล้าที่จะฟินขับขี่สะดวกประหยัดน้ำมันนะครับมอบให้ตู่นะครับมูลค่า 43,500 บาทครับ
โอ้
จากยามาฮ่าฟินนะครับ ยามาฮ่าฟินคันนี้เป็นของคุณครับ ขอบคุณที่มารายการนะครับเชิญเลยครับขี่กลับบ้านได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขี่เลยเหรอ
ขี่เลยครับ
เฮ้ย ยอด ไอ้ยา
หลังจากที่ตู่คว้าความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ ตู่ก็ใช้ความฝันนี้ เดินทางกลับบ้านไปหาคุณแม่และลูกชาย ที่จังหวัดราชบุรีตามที่ตั้งใจไว้ครับ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปนที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ขอบคุณพี่ๆยามาฮ่าทุกคนนะครับที่มอบรถ Yamaha Finn คันนี้ให้กับผมเพื่อที่ใช้ในการทำงานแล้วก็มาหาแม่กับลูกครับ
หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ